สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการพัสวทัวร์ซึ่ง
พัสว
EP ที่ 2 กับ EP ที่ 3 นะคะ พี่ๆก็สอนน้องลงทะเบียนดูตารางเรียนตารางสอบวิธีเข้าสอบเรียบร้อยแล้วสำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ต้องมาต่อเนื่องกันค่ะ
และตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีข้อบังคับต่างๆ ที่ป้องกันการระบาดของโรคนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น State Quarantine หรือว่า Social Distancing นะคะทำให้อาจารย์นักศึกษาและมหาวิทยาลัยเนี่ยต้องปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับข้อบังคับนี้ค่ะ
ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์ของเรานะคะ ก็ได้ร่วมมือด้วยนะคะ โดยการเรียนเป็นออนไลน์นะคะสำหรับเทอมนี้
และวันนี้พี่ๆก็เลยจะมาแนะนำการเรียนออนไลน์สไตล์นักศึกษาเภสัชที่ประกอบไปด้วยการใช้ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเอกสาร การส่งงาน การสอบ หรือว่าการดูคะแนนสอบผ่านระบบออนไลน์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆ หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่าระบบการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นยังไงมีความยากง่ายแค่ไหน วันนี้พวกพี่ก็เลยตั้งใจทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคะสำหรับน้องๆ RX 27 และน้องๆกันเกาช่อใหม่ที่จะเข้ามาศึกษาในปีการศึกษานี้ ก่อนอื่นน้องๆ จะต้องกด Subscribe ให้พี่เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ถ้ากดแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย
ตอนนี้ระบบที่ใช้เรียนออนไลน์ก็จะมีระบบหลักๆ คือ UBU LMS Google Hangout Meet และก็ Zoom ค่ะ โดย UBU LMS เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็ทำ quiz ค่ะ
ส่วน Meet นะคะแล้วก็ Zoom เนี่ยใช้เรียนออนไลน์ค่ะ เน้นการโต้ตอบระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา
งั้นเราไปดูระบบแรกกันเลย
นั่นก็คือ UBU LMS ค่ะ
ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ www.lms.ubu.ac.th ซึ่งน้องๆ สามารถเข้าไปได้หลายวิธีค่ะ น้องๆ อาจจะพิมพ์แท็บค้นหาของ Google หรืออาจจะพิมพ์ที่แท็บ URL เลยก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์ ให้น้องๆ คลิกล็อกอินที่มุมขวาบนของเว็บไซต์ค่ะ จากนั้นให้น้องๆ ล็อกอินด้วยการกรอก Username และ Password เช่นเดียวกันกับการล็อกอินเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัย หรือ UBU Wi-Fi ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบ น้องๆ จะสังเกตเห็นที่แถบด้านบนและด้านซ้ายมือ คือแถบแสดงเมนูฟังก์ชันต่างๆ ส่วนด้านขวามือจะเป็นประกาศข้อมูลข่าวสารเรื่องต่างๆ โดยในครั้งแรกที่เราเข้ามาในระบบ ให้คลิกที่แถบ Dashboard แล้วหน้าเว็บจะแสดง Course Overview จะเห็นว่ายังไม่มีวิชาเรียนที่เราลงทะเบียนเรียนตาม REG ดังนั้นเราจะต้องทำการ Enroll ก่อนค่ะโดยน้องๆ จะเห็นทางซ้ายมือที่แถบ Navigation แล้วกดรายวิชาทั้งหมด และเลือกที่คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ คลิกเลือกช่อง Search Courses ค่ะ จากนั้นพิมพ์รหัสวิชาหรือชื่อวิชาที่ต้องการ Enroll เช่น หากต้องการ Enroll รายวิชา 1502220 ชีวเคมีและอณูชีววิทยา 1 อาจพิมพ์ว่า 1502220 หรือชีวเคมีและอณูชีววิทยา 1 จากนั้นหน้าเว็บจะแสดงรายวิชาที่มีในระบบ ให้น้องๆตรวจสอบก่อนว่า รหัสวิชา ชื่อวิชา อาจารย์ผู้สอน และหลักสูตรถูกต้องตามคู่มือระบุหรือไม่ แล้วจึงคลิกเข้าไปที่รายวิชานั้นเพื่อทำการ Self Enrollment ค่ะ การ Enroll บางรายวิชาจะต้องมี Enrollment Key ซึ่ง Enrollment Key คือรหัสเพื่อลงทะเบียน หรือบางรายวิชาก็สามารถลงทะเบียนได้โดยไม่ต้องใส่รหัส โดยขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอนรายวิชานั้นๆ จากนั้นให้คลิกที่ Enroll Me ค่ะ เมื่อกลับสู่หน้าแดชบอร์ดทางด้านขวามือ น้องๆ จะสังเกตเห็นว่ามีวิชาที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หรือในแถบ My Courses ก็จะปรากฏรายวิชาต่างๆ เช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอย่างของพี่คนหนึ่งที่ enroll เสร็จแล้วนะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าในแต่ละวิชามีอะไรกันบ้าง ยกตัวอย่างวิชานี้นะคะ อย่างแรกที่จะเห็นเลยก็คือ ประกาศต่างๆของอาจารย์ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นหัวข้อการเรียน สไลด์การสอน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟล์ PDF หรือไฟล์ Doc ค่ะ โดยวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆ เพียงแค่คลิกไปที่ไฟล์เลยค่ะ บางครั้งอาจารย์ก็จะแนบคลิปประกอบการสอนมาด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการส่งงานและการทำ quiz ด้วยค่ะ ต่อมาเป็นการส่งงานผ่านระบบ LMS ค่ะ น้องๆ จะเห็นหน้าเว็บเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นคลิก Add Submission จากนั้นทำการอัปโหลดไฟล์ที่ช่องไฟล์ Submission ค่ะ แล้วเลือกไฟล์ที่จะส่งงาน เมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้ว จึงคลิก Upload this file ค่ะ และสุดท้ายคลิกบันทึกการเปลี่ยนแปลง ระบบจะขึ้นสถานะว่า Submitted for grading ค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าการส่งงานเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยตามตัวอย่างที่ขึ้นบนหน้าจอแล้วค่ะ หรือในบางครั้งจะมีการสอบแบบ Take Home Exam ก็จะเป็นการส่งข้อสอบเช่นเดียวกับการส่งการบ้านเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการใช้ UBU LMS ไม่ยากเลยใช่ไหมคะน้องๆ
ทั้งง่ายทั้งสะดวก แถมยังสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย
เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ น้องๆ ก็ต้องไปดูตัวต่อไปกันเลยเนาะ นั่นก็คือ Google Hangout Meet Google Hangout Meet นะคะ
Google Hangout Meet
เป็นโปรแกรมที่เราใช้เรียนออนไลน์กัน น้องๆ สามารถเข้าใช้ได้โดยใช้ Gmail ของทางมหาวิทยาลัยนะคะ หรือเป็น Gmail @ubu.ac.th โดยโปรแกรมเนี่ยน้องๆ สามารถเลือกเปิดปิดกล้องได้ เปิดปิดไมค์แล้วแต่น้องๆ สะดวกเลยค่ะ และนอกจากนี้น้องๆ ยังสามารถเอาหมุดไปปักนะคะ หน้าจอที่น้องๆ ต้องการให้เป็นหน้าจอหลักให้น้องๆ เห็นได้เต็มจอด้วยค่ะ ขั้นตอนการเข้าเรียน 1. ทุกครั้งก่อนเรียน อาจารย์ผู้สอนในหัวข้อนั้นๆ จะอีเมลมานัดว่าต้องจอยคลาสในเวลากี่โมง ส่วนใหญ่อาจารย์จะนัดก่อนเวลาเพื่อทดสอบระบบก่อนเริ่มเรียนค่ะ
ถึงนักศึกษาทุกคน พรุ่งนี้เราจะเรียนหัวข้อเรื่อง How to be a good pharmacist เวลา 9 นาฬิกา อาจารย์จะส่งลิงก์เข้าเรียนให้ในเวลา 8:50 น.แล้วก็ให้เอาชีทเดิมมาเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ ใครส่งอะไรมานะ เช็คซะหน่อยดีกว่า
2. เมื่อถึงเวลาที่นัดหมายไว้แล้ว อาจารย์จะส่งลิงก์ที่ใช้ในการเข้าเรียนมาให้ผ่านทางอีเมลค่ะ
ได้เวลาแล้ว 8:50แล้ว ทำไมอาจารย์ยังไม่ส่งลิงก์มานะ อ่ะ มาพอดีเลย เข้าเรียนดีกว่า
3. สำหรับอาจารย์บางท่านมีการเช็คชื่อเข้าเรียนด้วย โดยวิธีการเช็คชื่อคือ อาจารย์เรียกชื่อแล้วให้นักศึกษาเปิดไมค์แสดงตัวค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเช็คชื่อนะครับ นางสาวสุวิดาครับ
สุวิดามาค่ะ
นายธีรพัฒน์ครับ นายธีรพัฒน์มาหรือยังครับ
เพื่อนยังไม่มาค่ะ
4. เมื่อเริ่มเรียน อาจารย์อาจเปิดวิดีโอที่เป็น PowerPoint ซึ่งมีเสียงบรรยายประกอบ ส่วนชีตเรียนก็สามารถดาวน์โหลดได้จากระบบ UBU LMS ค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน บทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็คือ How to be a good pharmacist Good pharmacist หรือว่าเภสัชกรที่ดีเนี่ยควรมีคุณสมบัติทั้ง 8 ด้านนะครับ ก็คือ 1. Caregiver เราต้องสามารถ
ดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 2. Leader ต้องมีความเป็นผู้นำนะครับ 3. Teacher ต้องสามารถสอนผู้อื่นได้ให้เข้าใจนะครับ 4. Lifelong learner เราต้องมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ
อาจารย์สอนเข้าใจจัง
5. เมื่อวิดีโอจบก็จะมีการซักถามข้อสงสัย หรือทำควิซโดยบางครั้งอาจจะมีการเรียกชื่อนักศึกษาแล้วตอบ หรือถ้าใครตอบได้ก็สามารถเปิดไมค์ตอบได้เลยนะคะ
ต่อไปจะเป็นควิสสำหรับบทนี้นะครับ ตั้งใจฟังนะครับ เภสัชกรที่ดีควรมีคุณสมบัติกี่ด้านครับ สุวิดาช่วยตอบหน่อยครับ
อุ๊ยลืม เปิดชีตแป๊บ ตอบ8ค่ะ
ถูกต้อง เก่งมาก
6. พอจบคลาสแล้ว นักศึกษาสามารถคลิกออกจากการประชุมได้เลยค่ะ
อ้าว หมดเวลาแล้วเนาะ งั้นวันนี้อาจารย์ก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ทราบว่ามีนักศึกษาคนใดสงสัยตรงไหนไหมครับ ถามได้เลยนะครับ
ไม่มีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
น้องๆ ก็ได้รู้วิธีการเรียนออนไลน์ผ่าน Google Meet แล้วนะคะ เป็นไงล่ะคะน้องๆ ทันสมัยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้นะคะน้องๆ ยังสามารถเรียนผ่าน PowerPoint แล้วก็ Zoom ค่ะ สำหรับ PowerPoint นะคะ อาจารย์เนี่ยจะอัดเสียงลงไปในไฟล์ของ PowerPoint แล้วก็อัพลง Google Drive ให้กับน้องๆ นะคะ ใน Google Drive นั้นก็จะมีไฟล์ PowerPoint แล้วก็เอกสารประกอบการเรียน ถ้าเกิดว่าน้องๆ มีข้อสงสัยอะไร น้องๆ สามารถส่งอีเมลไปสอบถามอาจารย์ หรือน้องๆ ส่งอีเมลเพื่อนัดหมายอาจารย์เพื่อติวออนไลน์ได้ค่ะ ส่วนโปรแกรม Zoom นะคะ มีวิธีการ join class เหมือนกันกับ Google Meet ค่ะ แต่ Zoom เนี่ยสามารถมองเห็นหน้าจอของนักศึกษาได้มากกว่า Meet นะคะ อาจารย์จึงนิยมใช้ในการ discuss ค่ะ
เราก็รู้กันแล้วนะคะว่าการเรียนผ่านระบบออนไลน์เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร
แต่อย่าพึ่งนะคะ มีเรียนก็ต้องมีสอบค่ะน้องๆ
งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าการสอบผ่านระบบออนไลน์เนี่ยเป็นยังไง และจากการที่พี่มีประสบการณ์ในการเรียนผ่านระบบออนไลน์ในภาคฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีการสอบผ่านระบบ UBU LMS แล้วก็ Google Hangout Meet ค่ะ
เรามาเริ่มที่การสอบออนไลน์ผ่านระบบ LMS กันค่ะ 1. นักศึกษาจะต้องตั้งกล้องโดยให้เห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต เห็นผู้เข้าสอบ เห็นสิ่งแวดล้อมบริเวณที่สอบ เพื่อให้อาจารย์ผู้คุมสอบได้ดูพฤติกรรมขณะสอบของนักศึกษาค่ะ 2. วิธีแสดงตัวยืนยันในการสอบ ให้นักศึกษายื่นบัตรนักศึกษาหรือบัตรประจำตัวประชาชน หรือเอกสารที่ราชการออกให้ไปที่หน้ากล้องพร้อมกัน จากนั้นอาจารย์จะทำการแคปหน้าจอเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นี่ค่ะอาจารย์ บัตรนักศึกษา
จะกดถ่ายแล้วนะครับ 1 2 3
3. วิธีการทำข้อสอบจะคล้ายกับเวลาเราทำ quiz โดยจะมีทั้งแบบปรนัยและอัตนัย ถ้าข้อสอบมีหลาย part จะมีการกำหนดเวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบในแต่ละ part กรณีข้อสอบเป็นแบบปรนัย ถ้าทำ part แรกเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด ให้นักศึกษารออาจารย์เปิด part ถัดไปก่อน ถึงจะสามารถเริ่มทำข้อสอบ part ถัดไปได้ค่ะ และกรณีข้อสอบเป็นแบบอัตนัย จะเป็นการพิมพ์คำตอบแทนการเขียนค่ะ 4. กรณีที่มีปัญหาขณะสอบ เช่น สัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุด ให้นักศึกษารีบแคปหน้าจอ แล้วรีบติดต่ออาจารย์ผู้คุมสอบทันทีค่ะ
เฮ้ย แย่แล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ต้องโทรบอกอาจารย์แล้วล่ะ
ส่วนการสอบออนไลน์ผ่าน Google Meet นั้น จะขึ้นอยู่กับอาจารย์ผู้สอนแต่ละรายวิชาค่ะ โดยระบบนี้จะใช้ในการสอบแบบ Oral Test ซึ่งอาจารย์จะส่งลิงก์ในการจอยคลาสมาให้นักศึกษาแต่ละคนค่ะ แล้วนักศึกษาจะทำการสอบปากเปล่ากับอาจารย์โดยการเปิดกล้องเห็นหน้าคุยกันตัวต่อตัวค่ะ
ข้อนี้ตอบเอหรือบีคะนักศึกษา
เอค่ะอาจารย์
เมื่อเราสอบเสร็จ อาจารย์จะประกาศคะแนนสอบผ่านเว็บไซต์นี้ค่ะ
เริ่มต้นจากการใส่ URL ของทางคณะเภสัชศาสตร์ www.pha.ubu.ac.th หรือน้องๆสามารถค้นหาจาก Google Search ด้วยการพิมพ์ชื่อคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของทางคณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กดเข้าไปที่เครือข่ายนักศึกษา ซึ่งอยู่บริเวณด้านขวาบน เมื่อกดเข้าไปแล้ว ก็จะเห็นเป็นหน้าล็อกอิน ให้น้องๆกรอกรหัสนักศึกษา รหัสผ่าน หากเข้าเป็นครั้งแรก รหัสผ่านให้ใส่เป็น 1234 ค่ะ แล้วค่อยเข้าไปเปลี่ยนทีหลังได้นะคะ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องๆก็สามารถคลิกที่ตัวเลือกคะแนนสอบกลางภาคได้เลย โดยน้องๆจะได้ทราบรายละเอียดดังนี้ค่ะ คะแนนสูงสุด คะแนนต่ำสุด ค่าเฉลี่ย ค่า SD คะแนนของน้องๆ รวมไปถึงค่า Z score ด้วยค่ะ หรือหากน้องๆต้องการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการสอน ให้น้องๆคลิกเข้าไปที่เอกสารการสอนด้านซ้ายมือค่ะ หลังจากนั้นให้กดเลือกวิชาและหัวข้อของเอกสารตามที่เราต้องการ แล้วดาวน์โหลดได้เลยนะคะ และเมื่อน้องๆต้องการออกจากระบบ ก็คลิกออกจากระบบ แล้วก็กดตกลง แค่นี้เองค่ะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะน้องๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์การสอบออนไลน์สไตล์เภสัชค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมน่าเรียนใช่ไหมคะ
พี่ว่าพี่ชอบนะคะเขาหล่อดีเนาะ
ไม่ใช
อ๋อ่ คนละเรื่องกันนะคะ พี่ชอบค่ะการเรียนออนไลน์เพราะเราสามารถเรียนที่ไหนก็ได้นะคะ เพื่อให้น้องๆได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ พี่ๆก็เลยไปรวบรวมความคิดเห็นเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์มาให้น้องๆด้วยค่ะ เพื่อให้น้องๆเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับความคิดเห็นออนไลน์นะคะ พี่จะโทรสัมภาษณ์สดๆให้ดูเลยนะคะ มาเลยค่ะสายแรกเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 안녕하세요 จากเกาหลีเลยนะคะสำหรับคนนี้
โอ
งั้นแม่ฮยอนบอกหน่อยค่ะว่าการเรียนออนไลน์มีข้อดียังไงบ้าง
ค่ะข้อดีของการเรียนออนไลน์นะคะก็คือในสถานการณ์แบบนี้มันทำให้เราไม่สามารถไปเรียนรวมกับเพื่อนๆที่คณะได้
ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าเรามีระบบเรียนออนไลน์ก็คือเราสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามเวลาที่ต้องการค่ะ
แล้วคิดว่าข้อเสียมีอะไรบ้างคะ
ข้อเสียก็คืออันนี้อ่ะมันไม่เหมาะกับคนที่ไม่มีความพร้อมทางด้านอินเทอร์เน็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตอะไรประมาณนี้อะค่ะ
อื ม มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
แล้ว มีค่ะแล้วอีกอย่างไอ้นี่นะคะการเรียนออนไลน์แบบนี้ด้วยความที่มันได้เรียนอยู่บ้านนะคะซึ่งแบบมันต้องอาศัยการบังคับตัวเองอย่างมากเลยค่ะถ้าใครบังคับตัวเองไม่ได้มันก็เรียนได้ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ
อ๋อ อืม
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสายแรกเราไปฟังสายที่2กันต่อเลยค่ะ เราก็อยู่กันกับสายที่2แล้วนะคะนั่นก็คือแม่ซิมค่ะ แม่ซิมการเรียนออนไลน์มีข้อดีข้อเสียยังไงเอาข้อดีก่อนค่ะ
ข้อดีสำหรับเราก็คือประหยัดค่าเดินทาง
อืม
ก็ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเข้าเรียนสายเพราะว่าเราก็มีพวกแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยเปิดตอนไหนก็ได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถทบทวนได้เพราะว่าอาจารย์เขาลงเป็น สไลด์เสียงบรรยายอย่างเงี้ย เราก็ทบทวนได้เรื่อยๆเลย
แล้วสำหรับข้อเสียล่ะคะมีบ้างไหม
ข้อเสียสำหรับเราก็คือ อาจจะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์เหมือนตอนที่เจอกันสักเท่าไหร่ประมาณนี้
แล้วเรื่อง
แล้วก็
ต่อเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็วิชาพวกวิชาปฏิบัติอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เรียนเนาะเพราะว่ามันติดโควิดก็จะเรียนเป็นพวกภาคบรรยายมากกว่า
อืม
แล้วก็ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองสูงมากๆ
อืม
ค่ะแล้วคิดว่าสภาพแวดล้อมในบ้านมีผลกับการเรียนออนไลน์ไหมคะ
คิดว่ามีพอสมควร
อย่างไรคะ
ก็เวลาเราเรียนอย่างเงี้ยเราก็ลงมาข้างล่างก็คนในบ้านก็เดินไปเดินมาแล้วก็ ที่บ้านก็มีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เช่นไก่ตอนนี้นะคะ ขันไม่หยุดก็คืออาจจะแบบว่า interrupt เราในการเรียนได้ทำให้มีสมาธิน้อยลงนะคะก็ขอขอบคุณสายที่2นะคะขอบคุณแม่ซิมด้วยค่ะแห่งเจริญศรีนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะสายที่2ต่อไปน้องๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะคะว่าการสอบมีปัญหาหรือเปล่าออนไลน์เราไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
อืม
มานะคะเรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าการสอบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงสวัสดีค่ะพี่มุก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อดีของการสอบออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีนะคะก็คิดว่าเราสามารถเตรียมตัวก่อนเข้าห้องสอบ ได้มากขึ้นนะคะแบบว่า
อืม
ปกติเนี่ยก่อนที่เราจะไปสอบเราต้องกะเวลาที่จะแต่งตัวกะเวลาที่จะขับรถไปคณะไปสอบอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสอบออนไลน์เราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็สามารถทบทวนบทเรียนตรงนั้นได้ก่อนที่จะเข้าสอบเลยค่ะ
ค่ะแล้วข้อเสียล่ะคะตั้งแต่สอบมาเนี่ยเห็นว่ามีข้อเสียอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ
จากประสบการณ์ที่สอบมาครั้งก่อนนะคะก็คิดว่ามันมีอยู่นะคืออาจารย์เนี่ยเขาจะกำหนดให้ว่าแต่ละ part เนี่ยสอบกี่นาที ซึ่งปกติเนี่ยเราเป็นคนเวลาที่ทำข้อสอบเราจะเลือกทำ part ที่เราคิดว่าเราจำได้ก่อนอะ
อืม
เออพอมีกำหนดเวลาอย่างเงี้ยอาจารย์เรียง part ให้เองต้องทำตามที่แบบที่อาจารย์บอกว่า ทำ part ไหนเวลาเท่าไหร่ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการทำข้อสอบได้ อย่างเราเนี่ยถ้าคิดว่าสอบแบบปกติเราอาจจะทำ part นี้ได้คะแนนเยอะนะแต่พอมาสอบออนไลน์แบบที่อาจารย์กำหนดให้เนี่ยมันก็ เสียคะแนนได้เพราะว่าเรา
อ๋อ
ใช้เวลาคิด part นั้นนานแล้วแบบ <laughs> มันไม่ทันเวลาที่อาจารย์กำหนดนะคะ
ค่ะแล้วเรื่องอุปกรณ์การสอบล่ะคะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ
ก็อุปกรณ์การสอบเนี่ยทุกคนต้องเตรียมพร้อมมากเลยนะทั้งเตรียมโน้ตบุ๊กเตรียมโทรศัพท์ชาร์จแบตให้เรียบร้อยต่อปลั๊กพ่วงอะไรนู่นนี่นั่น อย่างการสอบครั้งก่อนเนี่ยเราก็มีแอบมีปัญหาอยู่นะก็คือสอบไปสอบมาแบตก็หมด ก็ต้องรีบวิ่งไปเอาที่ชาร์จแบตมาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่
ค่ะแล้วอุปกรณ์ล่ะคะเราต้องใช้อย่างน้อยกี่อัน
อ๋อ
การสอบครั้งก่อนอาจารย์ ให้เราใช้โน้ตบุ๊กในการทำข้อสอบแล้วก็ตั้งกล้องโทรศัพท์ไว้ค่ะ
ก็คือต้องมีอย่างน้อย 2เครื่องใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีทั้งโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่มุกขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้อดีข้อเสียการสอบ
แบบออนไลน์
แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆมาสรุปให้ฟังดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อดีของการเรียนออนไลน์นะคะ 1. สามารถเรียนได้ตามวันเวลาที่เราต้องการ เรียนที่บ้านหรือหอพักก็ได้นะคะ จะทำให้ประหยัดแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมาเรียน แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยค่ะ 2. สามารถทบทวนบทเรียนได้ตามที่เราต้องการ เพราะว่าสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ 3. ส่วนใหญ่มีตารางเรียนที่แน่นอน ทำให้วางแผนการเรียนการอ่านหนังสือ จัดตารางเรียน แล้วก็การทบทวนบทเรียนได้ง่ายค่ะ และสุดท้ายนะคะ 4. ช่วยฝึกวินัยของนักศึกษาเองด้วยค่ะ
สำหรับข้อเสียนะคะ 1. จำเป็นต้องมีความพร้อมด้านอุปกรณ์ในการเรียน เช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีค่ะ 2. ระหว่างการเรียนอาจมีปัญหาจากทางอาจารย์เกิดขึ้น เช่น สัญญาณหลุด ไม่ได้ยินเสียง หรือเสียงขาดหายค่ะ 3. ส่วนใหญ่อาจารย์จะอัดวิดีโอไว้ แล้วเปิดให้นักศึกษาดูมากกว่าสอนสด ทำให้ขาดปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์ค่ะ 4. ปัญหาด้านสภาพแวดล้อม บางคนอาจจะไม่ชอบสภาพแวดล้อมในการเรียนที่บ้าน เนื่องจากชอบเรียนที่ห้องเรียนมากกว่า 5. บางรายวิชาที่มีปฏิบัติการด้วย จะไม่สามารถเรียนควบคู่กันได้ค่ะ ทำให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างไม่ลึกซึ้งค่ะ 6. ต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองสูง เพราะจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นถ้าเราขี้เกียจหรือผัดวันไปเรียนช่วงใกล้สอบ จะทำให้เราเหนื่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ข้อดีของการสอบออนไลน์ 1. สามารถจัดสอบได้ตามวันเวลาที่ต้องการ สามารถนัดสอบแยกจากตารางหลักตามหัวข้อต่างๆ หรือตามอาจารย์ผู้สอนนัดได้ค่ะ 2. สามารถสอบได้ที่บ้าน หอพัก ประหยัดเวลา และไม่ต้องเดินทาง มีความปลอดภัย และอาจลดปัญหาการเข้าสอบสายได้ด้วยค่ะ
สำหรับข้อเสียนะคะ 1. หากมาตรการไม่เข้มงวดพอ อาจทำให้เกิดการทุจริตระหว่างสอบได้ค่ะ 2. ต้องมีการปรับเวลาบนเครื่องมือที่เราใช้ให้ตรงกับของอาจารย์ผู้คุมสอบค่ะ และต้องมีอุปกรณ์อย่างน้อย 3 อย่างคือ เครื่องที่ 1 ใช้เข้าไปทำข้อสอบ เครื่องที่ 2 ใช้เข้า Google Meet เพื่อเปิดกล้องถ่ายตัวเราให้อาจารย์คอยสอดส่องพฤติกรรมระหว่างทำข้อสอบค่ะ และเครื่องที่ 3 ใช้เตรียมไว้เผื่อโทรหาอาจารย์ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือปัญหาขณะทำข้อสอบอยู่เช่น อินเทอร์เน็ตหลุดค่ะ 3. ส่วนใหญ่จะใช้ระบบ LMS ในการทำข้อสอบ โดยจะเปิดสอบทีละบท แตกต่างจากการสอบในห้องค่ะ อาจทำให้มีปัญหาเรื่องการบริหารเวลา หรือเวลาสอบไม่เหมาะสมกับปริมาณและความยากง่ายของข้อสอบค่ะ 4. กรณีข้อสอบเป็นข้อเขียน ซึ่งจะต้องพิมพ์คำตอบลงไปในข้อสอบ หากเป็นคนพิมพ์ช้า จะทำให้เสียเวลาได้ค่ะ
สำหรับ EP นี้น้องๆ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าการเรียนออนไลน์สไตล์เภสัชเนี่ยมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก และที่สำคัญจะถูกนำมาใช้ในปีการศึกษานี้ด้วยค่ะ
ระบบการเรียนออนไลน์นะคะที่พี่ๆได้บอกไปเนี่ยมีความแตกต่างกันไปแล้วก็มีความหลากหลายมากเลยน้องๆคนไหนที่ฟังไม่ทันจับใจความไม่ทันจริงๆย้อนกลับมาดูคลิปนี้บ่อยๆนะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้channel เราด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งไปนะคะเรามีของมาแจกด้วยวันนี้นั่นก็คือ box set เรียกว่า box set เลยนะคะเกี่ยวกับนี่ของสโมสรนักศึกษาของเราเองค่ะแล้วก็มีกระเป๋านะคะแล้วก็เสื้อตัวนี้เราให้ไป2ตัวแล้วก็ของอื่นอีกมากมายใส่ในกระเป๋านี้นะคะถ้าน้องๆอยากได้ก็มาร่วมสนุกได้เลยค่ะโดยการแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะลงไปที่ Facebook ตัวเองแล้วตั้งโพสต์เป็นโพสต์สาธารณะนะคะจากนั้นเขียนแคปชั่นนะคะประทับใจอะไรในรายการของเราแล้วติดแฮชแท็กพาซัวทัวร์ EP 4นะคะแล้วก็ติดแฮชแท็ก RxUBU จากนั้นแคปนะคะโพสต์นั้นของน้องๆหรือพี่ๆนะคะที่ร่วมสนุกกันเอาไปแปะไว้นะคะในคอมเมนต์ของเพจสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ สโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์สมาชิกสโมสรนักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์ที่ร่วมกันทำคลิปวิดีโอดีๆนี้ออกมานะคะแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย